สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ขุมทรัพย์ เสี่ยโบ๊ท ณัฐเดช ว่าที่ภรรยาเป็นนางเอกดังช่อง 3เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่สะเทือนวงการมวยเป็นอย่างมากเลยทีเดียวสำหรับกรณีฟ้าวันใหม่ ช.ไทยเศรษฐ์หรือต่อนักมวยไทยอายุ 19 ปีถูกจ้างให้ล้มมวยด้วยเงินจำนวน 500,000 บาทเป็นหนุ่มหล่อที่ขโมยหัวใจนักแสดงสาวอย่างพราวฟ้า การัญชิดาคุ้มสุวรรณดารานักแสดงช่อง 3ที่กำลังมีละครออนแอร์อยู่เรื่องสาปซ่อนรักสำหรับเสี่ยโบ๊ท ณัฐเดช วชิรรัตนวงศ์โปรโมเตอร์หนุ่มไฟแรงแห่งค่ายมวยเพชรยินดีสำหรับเสี่ยโบ๊ทเกิดเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2530 เป็นบุตรชายของวิรัต วชิรรัตนวงศ์โปรโมเตอร์แห่งสนามมวยเวทีลุมพินีณัฐเดชมีผลงานการจัดคู่มวยในศึกใหญ่หลายรายการและเป็นที่ยอมรับของผู้ชมเขาเป็นผู้ดูแลการฝึกซ้อมของนักมวยไทยที่ค่ายไก่ย่าง 5 ดาวรวมถึงได้รับมอบหมายจากดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์ให้เป็นคนดูแลรายการศึกมวยดีวิถีไทยทางช่อง 11 นับเป็นโปรโมเตอร์ที่มีอายุน้อยที่สุดเสี่ยโบ๊ทจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญและครั้งหนึ่งเขายังเคยเป็นผู้เสนอแนวคิดให้มีการแข่งขันมวยไทยแบบ2 รุม 1โดยจัดให้แสนชัยสอคิงสตาร์พบกับคู่ชกอย่างเพชรบุญชู FA กรุ๊ปกับสะเก็ดดาวเพชรพญาไทซึ่งแนวคิดดังกล่าวได้รับการชื่นชมจากทรงชัยรัตนสุบรรณและทำยอดเข้าชมรายการดังกล่าวที่ 3 ล้านและที่ผ่านมาเรียกได้ว่าก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีเมื่อเสี่ยโบ๊ท ณัฐเดชโปรโมเตอร์หนุ่มค่ายมวยเพชรยินดีนั้นได้คุกเข่าขอแฟนสาวพราวฟ้าแต่งงานพร้อมกับระบุข้อความผ่านโซเชียลว่าในที่สุดก็ถึงเวลาสละโสดสักทีผมกำลังจะแต่งงานแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Voicer News ขอบคุณครับ